ว้าว ปีใหม่แล้วนะคะ ก็ขอให้ท่านทุกท่านนะคะ โชคดีแล้วก็มีความสุข มีแต่เรื่องดีๆ แล้วก็มีอะไรดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ อะไรที่ยังไม่ได้ทำหรือว่ายังต้องการที่จะทำนะคะ ก็คือเราก็เริ่มต้นใหม่ปีนี้ได้เลยค่ะ ขอต้อนรับปีนะคะ มังกรนะคะ ก็จะเป็นปีใหม่นะคะ ปีใหม่ไทยก็อยู่ในช่วงเดือนนะคะ เมษายน สงกรานต์ แล้วก็ตรุษจีนสำหรับปีใหม่สำหรับพี่น้องชาวจีน สำหรับปีใหม่สากลในการย่างก้าวสู่นะคะ ปีมังกรจากกระต่ายสู่มังกร สำหรับคนที่ต้องการดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ ยังมีโปรโมชั่น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อคำถาม หก ข้อ รวมไปถึงนะคะ คนที่ต้องการที่จะเรียนดูดวงเป็นหมอดูก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี แล้วสอบถามราคากันได้ เดี๋ยวเราจะมีนะคะ ราคาแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเรียนนะคะ เรียนออนไลน์เรียนได้ทั่วโลกเลยค่ะ ถ้าเกิดอยากดูดวงทางไลน์นะคะ ก็โปรโมชั่นนะคะ หนึ่งพัน บาท อ่า แล้วก็มาถึงนะคะ เรื่องราวของหินมงคลนะคะ ซึ่งเราก็จะมีหินที่มันจะมานำเสนอนี้นะคะ อ่า หินอันแรกนะคะ ก็จะเป็นนะคะอาเกตค่ะ อาเกตสีฟ้ามีความหมายถึงนะคะ ความรักความโชคดีความสงบสุขนะคะ เราก็จัดไปเลยในราคาหลักร้อย แต่อาจจะไม่เท่ากันนะคะ ก็คือราคา เพราะว่าเราจะต้องร้อยหินตามตัวบุคคลนะคะ ก็คือราคาราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ก็ หก เจ็ดร้อย แปดร้อย นะคะ แล้วแต่นะคะ ห้าร้อย อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วแต่ขนาดข้อมือของตัวบุคคล เราจะร้อยให้พอดีนะคะ อ่า อาเกตหมายถึงความรักที่สุขสงบ แล้วก็มีแต่เรื่องราวที่ดีๆ รวมไปถึงนะคะ เรื่องราวของความอาเกตนี่จะเป็นหินประเภทเดียวกับหินทิเบตนะคะ ก็คือหินที่เป็นตาตาเหมือนกับหินในยุคทวาราวดี ที่บอกว่านำโชคลาภมาให้ นั่นแหละค่ะ หินอาเกต อาเกตฟ้า แปลว่าความสงบสุข มิ่งมงคล แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามา เมื่อคุณมีความสงบแล้ว ทุกอย่างสงบราบรื่นราบเรียบแล้ว นั่นแหละค่ะ โชคลาภเงินทอง ความรักความสงบเข้ามาทุกอย่างจะโอเคปัง ก็ซื้อได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่อยากรอคอยของรางวัล ของรางวัลเราก็มีแจกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ โรสควอตซ์นะคะ หินในแง่ของความรัก ก็คือจะให้ในเรื่องราวของความรัก การดูแลเอาใจใส่ แล้วก็มีเรื่องที่ดีๆเข้ามาค่ะ อันนี้ โรสควอตซ์นะคะ หินสีชมพูของเรานะคะ ก็คือจะออกเป็นสีชมพู อันนี้ไม่ได้ คือจะสีมากสีน้อยก็แล้วแต่หินนะคะ อันนี้นะคะก็คือจะให้ในเรื่องราวของเมตตามหานิยม ความมีเสน่ห์ แล้วก็ทำให้ความรักของเราสมหวังค่ะ ก็ราคาหลักร้อยอีกเช่นกันนะคะ อันนี้ก็ ไม่เกิน แปดร้อย บาทนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงระ เอ่อ ระยะเวลาระยะนะคะของหินมงคลก็จะอยู่ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย แล้วแต่ค่ะ ก็คือเราจะร้อยให้ตามตัวบุคคลแล้วแต่ขนาดนะคะ ก็สามารถที่จะออเดอร์มาได้ในราคาที่ไม่แพงเลยสนับสนุนคลิปค่ะนะคะ ก็คือสามารถที่จะติดต่อมาได้ โปรโมชั่นดูดวง หนึ่งพัน บาท โทรทางไลน์ได้ทุกคำถามค่ะ แล้วก็ในเรื่องราวของการดูดวงนะคะ จากคลิปเนี่ยอยากจะบอกว่าเราจะดูนะคะ ไม่ได้ลงคลิปทุกวันที่หนึ่ง เราจะลงประมาณสักวันที่สิบกว่าอะไรเงี้ยค่ะ อายุของคลิปก็คือหมดเดือนหน้า อันไหนลงคลิปใหม่ก็คือของเดือนหน้านะคะ หมดอายุเดือนหน้า นี่สำหรับเรื่องราวของความรัก ถ้าหากคุณรู้สึกท้อแท้หรือว่าไม่สบายใจหมดกำลังใจนะคะ ขอเพียงคุณมีแต่การมองโลกในแง่บวกแง่ดีแล้วทุกอย่างก็จะดีค่ะ ขอให้มีความสุขสมหวังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแล้วก็ไปฟังคำทำนายของไพ่กันเลยค่ะว่าไพ่ทาโร่จะมีทางออกแบบไหนกันบ้าง ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ
มาดูดวงกันนะคะในเรื่องราวของความรักว่าเรื่องราวความรักของคุณนี่จะเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้นะคะก็คือเป็นไพ่ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบดังนั้นนะคะ คุณก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ่อในเรื่องการของการดูดวงเนี่ยเราไม่ได้ลงคลิปตลอดนะคะ คือไม่ได้ลงคลิปได้เท่ากันตลอดดังนั้นเนี่ยมาดูคุณดูคลิปนี้แล้ว คุณก็จะดูอีกทีเนี่ยสักประมาณช่วงเดือน วันที่ลงคลิปใหม่อะค่ะนะคะ ก็คือดูยาวๆจนไปถึงเดือนหน้าเลยนะคะเดือนกุมภาพันธ์เดือนหน้าเลยอ่า ถ้าเกิดว่าเราลงคลิปใหม่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะคือคลิปนี้ก็จะหมดอายุค่ะอ่าอันนี้นะคะเป็น The High Priestess แล้วก็มี Judgment แล้วก็มี Lover นะคะ แล้วก็ Page of Coins แล้วก็ Four of Coins นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละใบกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็คือตัวของคุณช่วงนี้อาจจะมีเรื่องความรักหรือว่าความลึกลับนะคะ ในเรื่องราวของความรัก ดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องพยายามที่จะปัดเป่าทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยตัวของตัวเอง บางทีช่วงนี้คุณอาจจะคิดมาก มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ขอให้คุณเนี่ยพยายามแก้ไขปัญหา แล้วก็พยายามคลายความคิดมากของตัวเอง ทุกอย่างก็จะโอเคแล้วนะคะ ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้สวย ดังนั้นเนี่ยตัวของคุณเนี่ยพยายามอย่าไปคิดมากหรือว่าอย่าไปเครียดนะคะ แล้วทุกอย่างในชีวิตของคุณก็จะโอเค อ่า นี่นะคะ ก็แต่ช่วงนี้นะคะ แฟนหรือคนรักของคุณจะเป็นคนที่แบบว่าใจบุญสุนทาน ทำอะไรด้วยความแบบมีความใจบุญสุนทาน แล้วก็ทำนู่นทำนี่ ดังนั้นนะคะ ตัวของคุณเองเนี่ยก็ไม่ต้องเครียดหรือไม่ต้องแบบไปคิดมาก หรือทำอะไรเยอะ ดังนั้นในเรื่องราวของความรัก คุณควรที่จะทำอะไรด้วยความสุข แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยมันจะดีแล้วก็โดดเด่น ในเรื่องราวของ คนรอบข้างคนใกล้ตัวนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออคนรอบข้างแล้วก็คนใกล้ตัวของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างดีแล้วก็ช่วงนี้เขาจะคอยที่จะดูแลและส่งเสริมคุณนะคะทุกอย่างจะค่อนข้างดีมากเลยค่ะตัวของคุณเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยทุกอย่างก็จะ เป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีขอให้คุณนะคะพยายามตั้งมั่นแล้วก็ตั้งใจทุกอย่างก็จะเป็นไปได้สวยค่ะช่วงนี้นะคะตัวของคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรบ้างแต่ว่าขอให้คุณเนี่ยพยายามทำตัวให้ให้ ไม่เครียดหรือว่าไม่ทำอะไรให้รู้สึกแบบ แย่หรืออะไรเงี้ยค่ะคือคุณต้องไม่เครียดนะคะแล้วคนรอบข้างก็จะเป็นคนที่อุปถัมภ์ค้ำจุนและคอยหนุนนำคุณทุกอย่างก็จะโอเคดังนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความหนุนนำแล้วก็มีอะไรดีๆเข้าหาคุณได้ค่ะขอให้คุณมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะคะทุกอย่างก็จะโอเคได้ดังนั้นคุณอย่าไปเครียดหรือว่าอย่าไปซีเรียสนะคะแล้วก็เมื่อคุณรู้สึกว่าเอ้ยตอนนี้เนี่ยทำอะไรเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะซีเรียสหรืออะไรเนี่ยขอให้คุณเนี่ยแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่บวกแล้วก็ดีขอให้คุณพยายามแบบคิดไม่คิดมากอะค่ะไม่คิดเยอะนะคะทุกอย่างก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ทุกอย่างก็จะมีอะไรที่ดีๆเข้าหากันขอให้คุณมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจอ่าในส่วนของนะคะ คนรักของคุณช่วงนี้เขาจะเรื่อยๆเฉยๆดังนั้นเนี่ยตัวของคุณก็ควรที่จะแบบทำตัวให้ออกแนวแบบว่าไม่เครียดไม่ซีเรียสมากแล้วก็พยายามคุยกับคนรักในทิศทางที่ดีแล้วก็ทิศทางที่บวกเราก็จะมองเห็นอะไรดีๆนะคะดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะมองทำอะไรหรืออยู่ในทิศทางที่บวกแล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ดีคุณก็ต้องไม่เครียดมากแล้วก็ไม่คิดอะไรเยอะพอคุณไม่เครียดมากไม่คิดอะไรเยอะแล้วเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีดังนั้นเนี่ยคุณควรที่จะแบบทำอะไรให้มันรู้สึกว่า มีทิศทางที่บวกแล้วก็ทิศทางที่ดีแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยจะเป็นไปได้สวยแล้วก็เป็นไปได้ได้ดีนะคะอ้อคนรอบข้างของคุณช่วงนี้เขาจะนำดวงโชคลาภความเฮงมาให้กับคุณด้วยนะแล้วคุณจะสามารถเก็บเงินแล้วก็โชคลาภของคุณได้ด้วยดีดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปเครียดหรือว่าไปคิดมากไปกังวลหรืออะไรเงี้ยค่ะขอให้คุณเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่บวกก่อนแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างในโลกใบนี้เนี่ยมันสวยงามแล้วก็มีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นได้แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันโอเคเมื่อทุกอย่างโอเคแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่บวกสุดๆเลยค่ะ ขอให้คุณนะคะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าคิดสิ่งใดขอให้สมหวังแล้วก็มีอะไรที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจทุกอย่างก็จะแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่บวกมากๆเลยขอให้คุณนะคะมีแต่ความสุขแล้วก็มีทิศทางที่บวกเมื่อคุณมีทิศทางที่บวกแล้วเนี่ยทุกอย่างในโลกใบนี้เนี่ยมันก็จะเต็มเปี่ยมแล้วก็มีอะไรที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์เมื่อคุณมีความคิดสร้างสรรค์แล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะลงตัวแล้วก็โอเคคุณไม่ต้องคิดมากค่ะเมื่อคุณคิดมากแล้วเนี่ยทุกอย่างจะ no no care no good ก็คือแบบ โอเค อันนี้คือคำพูดดิฉันเองนะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับไวยากรณ์อังกฤษนะคะ คือคุณจะรู้สึกว่าเอออะไรที่มันแบบว่าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้อารมณ์ของคุณขุ่นมัว ดังนั้นช่วงนี้นะคะ คุณก็ต้องเอาใจใส่แฟนหรือคนรัก แต่ระวังนะช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์สูงมาก ตอนนี้ใครๆก็จะมาแอบรักแอบปลื้มแอบปิ๊งคุณ ดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของเสน่ห์นะคะ คุณก็จะแบบมีเสน่หาที่สูงแล้วทำอะไรเนี่ยค่อนข้างดีค่อนข้างบวก ทุกอย่างก็จะโอเคนะคะ เมื่อคุณมีทิศทางที่ดีแล้วก็บวกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทุกอย่างโอเคแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการ แล้วก็มีความตั้งใจ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ย แปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่บวกจริง ดังนั้นขอให้คุณมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ แล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออชีวิตของคุณเนี่ย มีทิศทางที่ก้าวหน้า ทิศทางที่บวก แล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันก็จะดี ขอให้คุณเนี่ยอย่าคิดมากนะคะ แบบอย่าท้อแท้ อย่าคิดมาก พอคุณไม่ท้อแท้ไม่คิดมากแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะเป็นไปอย่างที่คุณหวังแล้วก็ต้องการแล้วก็ตั้งใจ พอคุณไม่คิดมากทุกอย่างมันก็บวกนะคะ ขอให้คุณเนี่ยคิดน้อยๆ พอคุณคิดน้อยๆแล้วมีสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ย ก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยในชีวิตของคุณเนี่ยโอเค ขอให้คุณคิดน้อยๆ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ แล้วก็ช่วงนี้การเงินการทองโชคลาภจะไหลมาเทมาดีมากเลย แต่คนรักของคุณที่เหนื่อยๆเหนื่อยๆนะคะ หรือใครที่ยังไม่มีแฟน คุณก็ควรที่จะออกไปหาคนรักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างก็จะดีนะคะ ช่วงนี้คนรอบข้างก็จะคอยสนับสนุนคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรปรึกษาคนรอบข้างหรือว่ากูรูคนรอบข้างได้เลย เขาจะคอยสนับสนุนแล้วก็คอยทำอะไรสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเขาทำสิ่งดีๆแล้วก็คุณก็รู้สึกว่าเออมันมีเรื่องที่ไม่เครียด แล้วก็มีทิศทางที่บวก แล้วก็มีทิศทางที่ค่อนข้างดี ดังนั้นคุณก็ควรที่จะแบบทำอะไรอย่างที่ไม่เครียด หรือว่ามีอะไรที่มีทิศทางที่บวกๆมากๆ แล้วคุณก็จะมองเห็นอะไรดีงามมากมายเลยค่ะ ขอให้คุณเนี่ยพยายามคิดบวกไม่คิดลบ พอคุณไม่คิดบวกไม่คิดลบแล้วเนี่ย ทุกอย่างในชีวิตของคุณจะค่อนข้างสดใสและมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ขอให้คุณเนี่ยพยายามตั้งมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ แล้วทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยก็จะโอเค ขอให้คุณเนี่ยพยายามตั้งมั่นแล้วก็ตั้งใจแล้วก็คิดอะไรให้บวกแล้วก็คิดอะไรในแง่ที่ดี พอคุณคิดอะไรในแง่ที่ดี คิดอะไรในแง่ที่บวกแล้ว ทุกอย่างในชีวิตของคุณในอนาคตของคุณก็จะดีนะคะ ขอให้คุณเนี่ยมีแต่เรื่องที่ดีๆและมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เมื่อคุณมีเรื่องดีๆและสิ่งดีๆเกิดขึ้นทุกอย่างก็จะโอเค บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกเออทำไมแฟนของเราเนี่ยไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยกระตือรือร้นอะไรเลยนะ เราต้องเป็นฝ่ายกระตือรือร้นเนี่ย คุณก็ไม่ต้องไปคิดเยอะค่ะ ขอให้คุณมีความสุขแล้วก็มีความโชคดี มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ กดติดตามคลิปนะคะ เดี๋ยวมีของรางวัลสุ่มแจกค่ะ